Audio Jungle.
ที่ห้องพีชปุระโรงแรมโคสิตฮิลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นางอรมัญญาหุ่นทองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเสดียงพร้อมด้วยนายบัญชาศิลกุลนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการบริหารจัดการหนี้ค้างชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยมีนางสาวอัชราคะศรีทองนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ